สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ในสัปดาห์นี้เราก็ยังเรียนกันในหน่วย ท้องฟ้าน่ารู้ วันนี้คุณครูพี่แอนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ความแตกต่างในเวลากลางวันและกลางคืน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูพี่แอนมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆฟังกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
แสงแดดสว่างกระจ่างทั่วฟ้า บ่งบอกเวลาว่าคือกลางวัน อาทิตย์ลับไป นั่นไงดวงจันทร์ กลางคืนแล้วนั่น พักผ่อนกันเอ่ย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อได้ฟังคำคล้องจองกันไปแล้ว ในคำคล้องจองพูดถึงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ พูดถึงความแตกต่างของเวลากลางวันและเวลากลางคืนนั่นเอง นั้นเราไปเรียนรู้ถึงความแตกต่างในเวลากลางวันและกลางคืนกันเลยค่ะ
เวลากลางวันคือตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกดิน พระอาทิตย์จะปรากฏขึ้นในขอบฟ้าทุกๆเช้าในเวลากลางวัน กลางวันจะแตกต่างจากกลางคืนตรงที่กลางวันจะมีดวงอาทิตย์เสมอ กลางวันจะมีแสงสว่างมากกว่ากลางคืน มองเห็นสิ่งต่างๆได้ดี กลางวันทำให้โลกอุ่นขึ้น และเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์และสัตว์ตื่นมาทำกิจวัตรประจำวันค่ะ
ส่วนในเวลากลางคืน คือระหว่างพระอาทิตย์ตกจนพระอาทิตย์ขึ้น บนท้องฟ้าจะเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ ตอนกลางคืนจะมีดวงจันทร์มีแสงสว่างเล็กน้อย ท้องฟ้ามืด มองไม่ชัดเจน อากาศเย็นลง เป็นช่วงเวลาพักผ่อนของมนุษย์ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้ถึงความแตกต่างในเวลากลางวันและเวลากลางคืนกันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูพี่แอนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ